ค่ะ
สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ทำคลิปดูวิธีการเปลี่ยนตัวถ้วยสเตอร์เนาะเป็นสเตอร์จากสเตอร์เฟืองเป็นสเตอร์พ่วงแหวนสำหรับรุ่นตัวพี
น้ำสูงนะคะ
ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับสำหรับตัวที่ผมเอามาให้ดูตัวนี้จะเป็นของ tosaka นะครับรุ่น พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ เนาะเอ่ออย่างที่ผมแนะนำกับลูกค้าหลายๆท่านว่าตัว หนึ่งสี่ศูนย์ ของ tosaka กับตัวของปาเตโลเนี่ยจะเป็นเนื้องานเดียวกันเลยนะครับต่างกันไม่กี่จุดนะครับก็แค่ตัวฝาข้างตัวถ้า
ลง
tosaka จะไม่เป็นลายน้ำนูนนะครับแต่ปาเตโลจะเป็นลายน้ำนูนเนาะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่ต่างกันก็คือมือจับดึงสตาร์ทแค่นั้นเองเนาะมือจับทรงของเขาจะต่างกันนิดนึงครับผมก็
ค่ะ
แต่ว่าเนื้องานคุณภาพเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะพามา
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเช็คเอา
ดูการเปลี่ยนตัวถ้วย
ชื่อเบอร์
สเตอร์เป็นสเตอร์พ่วงแหวนเนาะสำหรับตัว พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ ทั้งของปาเตโลและของ tosaka นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวที่ผมว่าตัว tosaka นี่ก่อนว่าวัสดุเนื้องานจะเหมือนกับปาเตโลเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ ก็
ค่ะ
ถ้าเราดูดีๆก็เหมือนกันเลยเนาะตัวนี้อันดับแรกก็
เบอร์
นี่นะครับตัวไขควงจะอยู่ด้านล่างช่องเก็บด้านล่างเหมือนกันครับรูปทรงเดียวกันครับพลาสติกเนื้องานเหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นศูนย์แปด ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมถอดฝาข้างก่อนอันนี้กดล็อกก่อนนะครับเวลาเราถอดฝาข้างเนาะ อ่าแล้วมีลูกค้าหลายๆท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าใส่ฝาข้างไม่แนบสนิทเนาะอันนี้ผมถอดฝาข้างออกก่อนเนาะ อ่าเวลาประกอบบาร์เสร็จแล้วใส่ฝาข้างเข้าไปอ่ะไม่แนบสนิทอ่าวิธีการใส่ฝาข้างนะครับพอเราใส่บาร์เสร็จแล้วนะอุ๊ย เกือบไปแล้ว อ่าใส่ใส่บาร์เสร็จแล้วตอนเราใส่ฝาข้างเข้าไปสังเกตนะครับตัวนี้เขาจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเดือยเหล็กเนาะเวลาเราจะใส่ฝาข้างเข้าไปให้เอาเดือยเสียบเข้าไปตรงช่องด้านนี้ก่อนนะครับ ช่องตรงมือเบรกเนาะแล้วก็ค่อยประกบเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับตัวนี้มันก็จะแนบสนิทเนาะถ้าเราไม่เอาเดือยตัวนี้เข้าข้างในเนี่ยมันค้ำอยู่ตรงนี้มันจะปิดฝาข้างไม่สนิทนะครับ โอเคตัวนี้ง่ายๆเนาะ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นสเตอร์พ่วงแหวนนะครับก็อย่างที่ผมแนะนำลูกค้าหลายๆท่านที่ซื้อตัว พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ ไปผมยังไม่แนะนำให้เปลี่ยน ตัวถ้วยสเตอร์ทันทีนะครับเพราะว่าตัวสเตอร์เฟืองของเขาเนี่ยก็สามารถขับได้ทั้งโซ่เล็กและโซ่กลางนะครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมจะพามาลองใส่เป็นบาร์หัวโตกับโซ่กลางดูเนาะว่าเขาจะขับได้ไหมแต่ว่าการขับของเฟืองเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็ เวลาขับโซ่กลางเนี่ยเขาจะเหมือนไม่ค่อยลื่นเท่าที่ควรแต่ว่าก็สามารถขับได้นะครับที่ผมยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่าจะเป็นการเปลืองค่าใช้จ่ายเนาะในส่วนของการเปลี่ยนคือเราใช้ตัวถ้วยเฟืองของเขาอ่ะให้เฟืองเขามันสึกให้ สึกจนไม่สามารถใช้ได้ก่อน แล้วต่อไปเราค่อยเปลี่ยนเป็นถ้วยสเตอร์พ่วงแหวนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายเนาะเบื้องต้นเวลาเราซื้อเครื่องเนาะ อ่าครับผมอย่างที่ผมว่าอ่าเนื้องานตรงนี้สังเกตดูตรงนี้ก็จะออกมาจากโรงงานของ Richop เช่นกันนะครับ ก็เนื้อพลาสติกเนื้องานเหมือนกันนะครับ แข็งครับพลาสติกหนาเลยครับตัวนี้โครงสร้างเป็นเอ่อเป็นมีเนียมผสมแมกนีเซียมนะครับ แข็งนะครับ แล้วก็ทนความร้อนสูงน้ำหนักเบานะครับ ตัวเครื่องเปล่าตัวนี้น้ำหนักเขาอยู่แค่ สามจุดเก้า กิโล ซึ่งถือว่าเบามากครับผม ใช้งานคล่องครับ แล้วก็เขารอบจัด เอ่อรอบเขาจะจัดเนาะแต่ว่าไม่ค่อยมีแรงกระชากมาก คือเวลาเราใช้งานตัดตัวนี้น้ำหนักเบาไม่ค่อยมีแรงกระชากคล่องตัวสูงนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานตัดอย่างมากเนาะในส่วนตัวนี้แต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องงานผ่าไม้เพราะกำลังแรงม้าเขาอยู่ประมาณ สองจุดห้า แรงก็จะเสียเปรียบพวกกำลังแรงม้าเยอะๆแต่ถามว่าสามารถ ใช้ บาร์ยาวผ่าไม้ได้ไหมได้นะครับ ตัวนี้เพราะโครงสร้างเขาแข็งแรงเนาะอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้โครงสร้างเขาจะเป็นชิ้นเดียวนะครับ ยาวมาถึงด้านหลังเนาะตัวนี้ เป็นโครงสร้างเขาจะเป็น มีเนียมผสมแมกนีเซียม แล้วก็ตัวนี้ที่เขาทำมาตัวนี้จะเป็น body หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ แต่เขาจะเสริมเป็นสปริงนะครับกันสะเทือนไว้ให้หลายจุดเลยนะครับ เช่นตรงนี้อีกตำแหน่งนึงนะครับ ก็จะเป็นสปริงเข้ามาเสริมนะครับ นอกจากลูกยางเนาะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยแรงสะท้านเนี่ยจะส่งมาถึงมือของเราค่อนข้างน้อย ใช้งานต่อเนื่องได้สบายๆไม่ล้านะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งกรณีที่ว่าสวิตช์ของเขาครับ ลูกค้าบางท่านบอกว่าอ่าดันตำแหน่งโช้คแล้วไม่ล็อกผมแนะนำเวลาเราจะดันตำแหน่งโช้คให้บีบคันเร่งก่อนนะครับ ดันขึ้นไปให้สุดแล้วปล่อยเนาะโอเค อันนี้ก็จะล็อกแล้วเนาะ เวลาดันกลับก็ดันกลับได้เลยนะครับ แล้วก็บีบคันเร่งหนึ่งที ตัวนี้โอเค ครับก็ไม่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรนอกจากนี้เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองพามา ลองใส่เป็น บาร์หัวโตโซ่กลางสำหรับสเตอร์เฟืองตัวเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมสำหรับการใส่ตัวบาร์นะครับกับโซ่เนาะไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นสเตอร์เฟืองตัวเดิมนะครับที่ผมแนะนำว่าผมจะลองมาใส่ตัวเฟืองก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นพ่วงแหวนแล้วก็มาวิ่งโซ่ดูอีกทีมาลากโซ่ดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับตัวเฟืองไม่ยากนะครับเวลาเราใส่เนาะก็อันดับแรกให้เราใส่บาร์เข้าไปก่อนนะครับดันถอยลงมาให้สุดนะครับก็ให้ชนกับตัวสเตอร์ได้เลยแล้วก็ในส่วนของฝาข้างผมแนะนำจะให้ใส่ให้ง่ายนะครับให้หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้เป็นตัวตั้งโซ่เนาะหมุนหมุนถอยให้สุดเลยนะครับถอยให้สุดตัวเอ่อสุดระยะ ถอยถอยหลังอ่ะของเขาอะครับให้สุดเลยนะครับ อ่ามันจะทำให้เราใส่ได้ง่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับโซ่โซ่ตัวนี้เป็นโซ่กลางนะครับ โซ่ของสตีล อ่าเป็นโซ่ตัดกลางเนาะ ตัวนี้สตีลเบอร์สามอ่าเป็นสามทับแปดนิ้วสามหกสองสามนะครับโซ่ตัดกลางนะครับเวลาเราใส่เนี่ยให้เราร้อยมาจากด้านหลังก่อนนะครับตัวนี้ ก็เข้าถ้าเป็นเฟืองไม่ยากครับร้อยลงไปเขาก็จะเข้าตัวเฟืองของเขาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นพ่วงแหวนเนี่ยอาจจะต้องเล็งนิดนึงนะครับตัวช่องด้านด้านในก็ให้ตีนโซ่เขาเข้ากับตัวแหวนเนาะเดี๋ยวเรามาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเปลี่ยนเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีนึงดีกว่า อันนี้นะครับพอเราร้อยเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ดึงตัวนี้ก็สังเกตดูตัวตีนโซ่ด้านล่างให้ให้เขาลงกับอ่าร่องบาร์ด้วยนะครับ ก็ตอนเราดึงเราสังเกตดูตัวนี้ด้วยเนาะ ให้เขาอยู่ประมาณนี้ก่อน อ่าเราใส่เข้าไปตัวนี้ โอเคเดี๋ยว เรามาเล็งระดับก่อนนะครับตัวนี้ อ่าของเขาจะอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาเล็งดูตัวเสาตั้งโซ่ของเราก่อนนิดนึงโอเคเราต้องเดินหน้าก่อน ตัวนี้เราก็หมุนเดินหน้านะครับให้อยู่ประมาณที่ ว่าใกล้เคียงกับตัว ช่องใส่ เสาตั้งโซ่นะครับหมุนเดินหน้าก่อนเนาะ จะง่ายหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราตั้งไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะหมุนเยอะเราหมุนก่อนเลยถือว่ามันจะง่ายกว่านะครับ หมุนมาได้สักระยะหนึ่งละกันเนาะ อันนี้เป็นการวัดระยะของโซ่เบื้องต้นก่อนนะครับเวลาเราจะใส่มันจะง่ายนะครับทำไปแป๊บหนึ่งเราจะชินเราจะรู้ระยะของเครื่องกับโซ่ของเราเนาะ อันนี้ใส่อย่าลืมนะครับใส่ ตัวเดือยข้างบนเข้าก่อนนะครับขยับ โอเคตัวนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย อ่าตัวนี้นะครับเวลาเราใส่เนี่ยขันเข้าอย่าเพิ่งขันให้แน่นนะครับตัวนี้ขันให้หลวมๆก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ตั้ง สังเกตดูนะครับพอเราหมุนเดินหน้าเนี่ยบาร์มันก็จะยืดออกไปเรื่อยๆนะครับอ่า ครับผมเดี๋ยวผมมาพาดูกันก่อนนะครับสำหรับตัวชุดถ้วยสเตอร์พ่วงแหวนของตัว พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ หรือว่ารุ่น หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะก็จะมีหลักๆก็อย่างที่ทราบกันก็จะมีถ้วยมีแหวนแล้วก็เฟืองปั่นน้ำมันเนาะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของเขาก่อนถามว่าแต่ละรุ่นใช้เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะครับความต่างก็จะอยู่ขนาดของถ้วยความตื้นความลึกของตัวตัวถ้วยด้วยนะครับแล้วก็ตัวเฟืองปั่นน้ำมันเนี่ย เฟืองปั่นน้ำมันตัวนี้จะลักษณะไม่เหมือนกันนะครับของแต่ละรุ่นเนาะลูกค้าบางท่านอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนแต่ว่าเขายังไม่ทราบว่าเครื่องเขาเป็น body ตัวไหนอันนี้ผมไม่สามารถส่งให้ได้จริงๆเนาะเพราะว่าตัวนี้เอ่อคือผมแนะนำให้สอบถามร้านที่เราซื้อมาเนาะแล้วให้เขา service ให้นะครับสำหรับ เอ่ออะไหล่พวกอะไหล่แต่งพวกนี้เพราะว่าถ้าสมมุติผมส่งไปแล้วลูกค้าใส่ไม่ได้คือมันจะเสียค่าใช้จ่ายคือมันเสียเวลาในการเสียค่าขนส่งฟรีๆเนาะไม่คุ้มนะครับตัวนี้อย่างน้อยท่านต้องทราบว่าเครื่องของท่านใช้ในส่วนของตัว body ไหนก่อน เนาะเราถึงจะ กล้าแล้วแต่ว่าคือเราต้องมั่นใจก่อนเนาะว่าจะใส่ได้จริงเราถึงจะกล้าส่งให้เนาะแต่ว่าตัวที่สามารถใส่ร่วมกันได้หมดก็คือตัวแหวนนะครับแหวนเนี่ยเราสามารถใส่ของแหวนของเลื่อยยนต์เล็กอะได้ทุกตัวแหวนสามทับแปด สามสองห้า ได้หมดนะครับก็คือตัวแกนกลางจะเท่ากันถ้าเป็นของเลื่อยยนต์เล็กเนาะแต่ถามว่าถ้าเป็นของพวกสามแปดหนึ่ง สามแปดสองก็ใส่ไม่ได้นะครับแกนกลางเขาจะใหญ่เนาะพวกนั้น โอเค ตัวนี้ก็มีสามชิ้นนะครับที่จะได้ไปเวลาเรา สำหรับตัวรุ่นนี้ที่ผมหามาได้ก็เป็นของรุ่นหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนึงเมื่อกี้ผมวิ่งโซ่ให้ทุกท่านดูเหมือนจะฝืดเนาะพอดีเมื่อกี้ผมมาเช็คแล้วเป็นสรุปว่าตัวตีนโซ่ด้านล่างครับมันไม่ตรงร่องบาร์เนาะแต่ว่าพอผมมาดูเสร็จปั๊บผมใส่ก็ ถือว่าวิ่งได้นะครับตัวนี้ <coughs> นี่ครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพามาเปลี่ยนสเตอร์กันดีกว่าเนาะสักครู่นะครับ ครับผมสำหรับลูกบล็อกที่เราใช้ยิงคลัตช์ออกนะครับตัวนี้ของผมก็จะใช้เป็นลูกบล็อกหาซื้อได้ทั่วไปนะครับก็เป็นเบอร์ยี่สิบสี่มิลนะครับตัวนี้พอเราซื้อมายี่สิบสี่มิลไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแพงนะครับซื้อแค่พอประมาณนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานอะไรมากนะครับตัวนี้ผมก็จะเอามาแต่งให้เป็นสามขาลักษณะนี้นะครับเวลาเราแต่งเนี่ยสังเกตดูบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่พอเราทาบกับตัวคลัตช์เนี่ยคลัตช์ทุกรุ่นนะครับก็เขาจะเข้าอยู่กับตำแหน่งตัวที่เป็นส่วนหนาของตัวขาคลัตช์เนาะตัวนี้จะพอดีนะครับถ้าเราใช้เบอร์อื่นได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ตรงกับส่วนหนาของขาคลัตช์เนาะก็จะทำให้ขาคลัตช์เราเป็นรอยได้นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ก็จะตรงเนาะให้เรามาทาบกับตัวคลัตช์นะครับแล้วก็ใช้อะไร mark ก็ได้ครับแต้มแต้มไว้แล้วก็แต้มแต้มไว้ให้เป็นตามขาคลัตช์เลยเนาะแล้วก็ใช้ตัวหินเจียนะครับ เจียแต่งตัดเอานะครับค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆนะครับทำง่ายๆครับตัวนี้ไม่ต้องหาซื้อให้มันตรงรุ่นก็ได้นะครับเราพลิกแพลงทำเองไว้ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะปลอดภัยเวลาเราถอดคลัตช์นะอันนี้ผมยิงออกเรียบร้อยแล้ว อ่า ยิงออกเมื่อกี้อ่าถ้าของใหม่เนี่ยมันจะค่อนข้าง อ่าออกยากนิดนึงถ้าเราตอกออกนี่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับเฟืองของเขาอ่าถอดออกมาทั้งเฟืองเลยเอาชุดใหม่ใส่เข้าไปครับอันดับแรกก็ถอดอันไหนออกมาอ่าทีหลังก็ใส่เข้าไปก่อนตัวเฟืองเนาะอ่าตามไปด้วย ลูกปืนนะครับแต่ว่าเวลาเราใส่ก็ อย่าลืมนะครับอ่าเวลาได้ถอดแล้วก็จระบีนะครับตัวนี้ใส่เข้าไป ตัวนี้ชุดพ่วงแหวนนะครับก็แหวนอยู่ด้านในเนาะ ใส่เข้าไปก่อนปึ๊บเสร็จแล้วก็ครอบเข้าไป หมุนนะครับให้เขาเข้ากับตัว เฟืองปั่นน้ำมันเห็นนะครับตัวนี้ก็จะพอดีขนานกันนะครับถ้าเป็นตรงรุ่นเนาะแต่ถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ยมันจะไม่เข้าอย่างนี้นะครับแล้วก็แหวนตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วย ตัวนี้ตัวคลัตช์ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงตัวนี้ผมจะไปยิงอีกทีนึงนะครับ และใช้กาวล็อกเกลียวแต้มนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ อ่าของเขา ป้องกันการหลุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราใส่ไม่ดีค่อนข้างจะอันตรายเนาะ โอเค ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสเตอร์พ่วงแหวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ประกอบดู เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่สักครู่ ประกอบแล้วเราวิ่งโซ่ดูนะครับ ตัวนี้ก็เดิมนะครับ ก็บาร์เข้าไปก่อน เสร็จแล้วตามด้วยโซ่ โซ่เวลาเราใส่นะครับ คมหันไปด้านหน้าเสมอนะครับ คมด้านบนเราสังเกตตัวข้างด้านบนของขอบบาร์เนาะคมโซ่จะต้องวิ่งไปด้านหน้าเสมอนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะ แล้วก็เวลาเราใส่ถ้ากรณีเป็นพ่วงแหวนนะครับ ให้เราใส่คล้องเข้าไปด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะครับ ให้เราใส่ไปในตัวร่องของแหวนนะครับ ตีนโซ่จะต้องเข้ากับตัวร่องของแหวนเนาะ เสร็จแล้วมาประกอบเข้ากับตัวบาร์นะครับ ตัวนี้ ก็ลองดึง ดึงพยายามดูให้ตีนโซ่ด้านล่างเข้ากับร่องบาร์ด้วยนะครับ ดึงโอเค ตัวนี้ ประมาณนี้ ฝาข้าง เฟืองกับแหวนระยะโซ่อาจจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ มาตั้งใหม่อีกทีนึงเนาะ อันนี้ถอยมานิดนึง โอเค เรียบร้อย เอาประมาณนี้ดูก่อนเนาะ ผมว่าตึงไปนิดนึง ถอยอีกนิดนะครับ คลายให้หลวมนะครับ อย่าลืมนะครับเนาะสองตัวนี้คลายให้หลวมนะครับ ก่อนหมุน โอเค ตัวนี้ ขึ้นหน้าอีกนิดนึง ใจเย็นๆนะครับ เราเพิ่งเริ่มตั้งใหม่ เรายังไม่ต้องรีบนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สังเกตดูว่า โซ่จะวิ่งลื่นนะครับ ถ้าเวลากรณีเป็นสเตอร์พ่วงแหวนเนาะ โซ่กลางนะครับ แต่ว่าถ้าเฟือง ถ้าเป็นสเตอร์เฟืองของเขาวิ่งโซ่เล็กก็ไหลลื่นปกติครับ อันนี้ครับ อันนี้ยังเหมือนจะหย่อนไปเนาะ ก็ คลายสองตัวนี้ตั้งตึงอีกหน่อยครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เอ่อ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตามนี้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงตัวนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ พี่ๆลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ เปลี่ยนเป็นถ้วยสเตอร์พ่วงแหวนก็สามารถติดต่อเรามาได้เนาะ ก็ในส่วนของตัวชุดตัวนี้เป็นของรุ่น หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อาทิเช่นของพวกเบนโตะนะครับ บางคนเขาบอกว่าหาถ้วยสเตอร์พ่วงแหวนไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ใช้ร่วมกับตัวรุ่น พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ ได้นะครับ ตรงรุ่นกันเนาะ ตัวนี้ก็ชุดหนึ่งก็ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถ้วย แหวนแล้วก็เฟืองปั่นน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะยาวมากแล้ว เดี๋ยวยังไงไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถปรึกษาสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ เรายินดีให้บริการเนาะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ่ะโอเคครับ
ไป เนี่ย ของคุณเลย
แดดจ้ะ
บาร์หัวโต
เนี่ย
เอา